ดีจ้าแม่น้อยเตรียมของไปกินตำถาดบ้านแม่ปูนะคะ อันนี้เป็นหัวผักนะคะสับแล้วเหมือนบักฮุงมั้คะ หัวผักนะคะทำให้ดูแล้วเคยรีวิวให้เบิ่งนะคะ ในช่องแม่น้อยนะคะ ว่าหัวผักอะไร อันนี้จะเหมือนบักฮุงที่สุดเลยนะคะนี่ค่ะ หัวผักหัวหนึ่ง มีปู มีไส้กรอกมีส้มผัก มีบักนาวบักเขือเทศมีแคบหมูนะคะ บัดนี้ตอนแรกว่าจะกินแต่ตำถาดแม่ปูว่ามีปลาแซลมอนหลาย ก็เลยสิเฮ็ดน้ำยาขนมจีน น้ำยาลาวนะคะ น้ำยาปลานะคะแม่น้อยก็เลยลวกข้าวปุ้นไปนะคะข้าวปุ้นมันจะมีสองอย่างจ้ะที่เห็นสีเหลืองๆนั่นมันจะเป็นข้าวปุ้นของญี่ปุ่นนะคะ เป็นเส้นญี่ปุ่น อันนี้สิเป็นเส้นเวียดนามนะคะเพิ่งลวกเสร็จ จับเรียบร้อยแล้วรอให้มันสะเด็ดน้ำจังสิเอาใส่ถุงแล้วก็พากันไปนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าเขาสิเฮ็ดหยังกินกันมื้อนี้ก็สิมีไผแหน่มีแม่น้อย แม่ปูแม่พินนะคะแล้วมีลูกแม่น้อย ลูกแม่พินลูกแม่ปูนะคะ เดี๋ยวก็สิไปรอลูกแม่พินมาหับนะคะ ตื่นทำไมล่ะกำลังจะมาดู พาน้องนอนอีกสองพี่ก็นอนหลับไปแล้วเมื่อกี้
Robin. It's not like
อย่าจะไปเฮ็ดให้มันสิรุด กินส้มตำไหมจะตำให้
Dude, are you sure it's new?
อยากไหม กินให้อิ่มไปจากนี่เลยตอนเย็นไม่ต้องกินข้าวที่บ้าน นอนยังเขาลุกมาแล้วก็ต้องทารับให้ซุ่มนี่ เอาไหมแม่จะตำให้มีอยู่ของ กินไหมลูก กินไหม
I think that's as far as it goes.
อ่ะเดี๋ยวป้าไปตำเดี๋ยวตำเสร็จเดี๋ยวป้ามาเรียก ตำไม่เผ็ด คุณน่ะอายมันย่านน้องมันข้อหัก นัชลี่โดบีบี อยากดูทีวีหรือทีวีดูคนก็ไม่รู้